อ๋อตัวกำลังขุดแล้วมื้อนี้บ่นี่ เออกำลังแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแก้ดินมาใส่บ่นี่ ขุดขุดมาใส่เลยแม่นบ่อันนั้นฮอดรถจังซักคือเห็นควัดเลยนะ อ๋อดึงเอารถไถดึงได้บ่นี่ <laughs> ปาโตพี่น้องเอ้ยเอารถไถดึงเอาเลยนี่เนาะ อ่าถือว่าเรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะ อ่ะเนาะเย็นๆน้ำเย็นๆเลย มันลมแต่ตัวนี้
โดย
บิดตัวนี้ไปแล้วมันบ่ล้มบัดนี้
โดย
เออมันลมมันลมประมาณแต่ทอซำนี้
โดย
โอ
ถ้าใช้ไดงอยเทิงน่ะได้
้ ได้งอยเทิงน่ะได้
โดย
แสดงว่าไหลงอยเทิงนี่มันมันก็เป็นสองระบบคือกันแน่นอนเอ้ย
โดยสองระบบ
เออมันสิมี
โดยก็พวกตัวเจาะน้ำว่าถ้าใช้ไดจรวดมันใช้บ่ได้ ถ้าใช้ไดงอยเทิงน่ะได้แม่นบ่
เอ่อ อ่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนยามค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางเข้ามา บ้านน้องดาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็ทาง อ่าน้องๆเพิ่นกำลังพากัน อ่า สะดินถมพี่น้องเอ้ย เนาะ สะดินถม คุมต่อเนาะ ป๊าผมรถไถเพิ่นจนควัดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นแก่ดินมาใส่บ่หรือว่าใดๆเนาะอันนี้ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถามทางน้องเพิ่นก่อน แก้เสื้อใส่เลยพี่น้องเอ้ยอากาศนี่ร้อนแรงขนาดเลย <laughs> เอาเนาะ อ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะตอนค่ำๆยามแลง อ่าหลังจากที่ว่ามาแต่บ้านดงกึมพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยอ่าแวะ หรือว่าบ่แม่นแวะแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งใจมาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เนาะมันอยู่คนละอยู่คนละเส้นทางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตั้งใจมาหาทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะได้ยิน ข่าวว่าเนาะทางน้องเพิ่นเอา ไดเนาะเอาไดน้ำลงไปแหละ มันมีปัญหาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิมาถามทางน้องดาวเพิ่นนำกันว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย อ้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อน้ำ ซื้อไดเนาะซื้อความสะดวกสบายมาให้เพิ่นแล้วว่า เอาลงไปบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิมาถามทางน้องดาวเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดตอนนี้เพิ่น เอาลงไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เข้ามาหลายมื้อตั้งแต่มื้ออัน นั่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พอจิต จิตเอ้ย พี่หน่อยหนึ่งเนาะ เลยพี่น้องเอ้ย ฮ่าเถอะเนาะ ทางน้องเพิ่นก็กำลังสะสบายดีเด้อน้องเด้อ <laughs> ใช้ทางทางน้องดาวเพิ่นไปทางใดล่ะ ไปซื้อน้ำมัน อ๋อไปไกลบ่ ไกลบ่ อ๋อเพิ่นไปซื้อน้ำมันเนาะ โดย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อตัวกำลังขุดแล้วมื้อนี้บ่นี่ เออ กำลังแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าบดแน่มื้อนี้เนาะ ถือว่าแล้วนะเกดินมาใส่บ่นี่ ขุดขุดมาใส่เลยบ่ อันนั้นฮอดรถจังซักคือเห็นควัดเลยนะ อ๋อดึงเอารถไถดึงได้บ่นี่ <laughs> ปาโตพี่น้องเอ้ยเอารถไถดึงเอาเลยนี่เนาะ อ่าถือว่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่สาดินให้หยังแล้วก็แม่น อ่า โอเคบัดนี้เนาะพร้อมเท กันกันปงกันเปื้อนบัดนี้เดี๋ยวทางสร้างมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวเอาน้ำไปทางนอกเพิ่นก่อน อ่ะเนาะเย็นๆน้ำเย็นๆเลย อยู่สองคนกับน้องดาวบ่
โดย
อืมโดยโดยโดย คือว่าคือได้ยินว่าน้องดาวเพิ่นเอาเอาไดลงไปบ่ มันเป็นจั่งใด
บ่ล้ม
มันบ่ล่มบ่ อ๋อ ลงไปได้จักเม็ดเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาง่ายบ่ได้น้องดาวเฮาพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวว่าสิพาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตัวยังบวมๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อืม หมายความว่าแล้วแล้วก็เทบ่พอเทดอกพี่น้องเอ้ยให้มัน อันนั้นก่อน ให้มันแบบว่า ช่วงแลดๆก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นดินบวมพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตะคุ่มตะข่ายเพิ่นก็ดึงไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มิดจีดีคือเก่าเนาะ อ่าได้ยินว่าทาง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อัน ว่าสิมีสร้าง มีสร้างอยู่ทางนั่นแหละเพิ่นมา คือว่า อ่าได้ยินอยู่นะเพิ่นเข้ามามื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าบ่าวหยังแหละบ่าวบอสเนาะอ่าบ่าวบอสนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเข้ามาว่าเพิ่นสิ เพิ่นเป็นช่างว่าซั่นนะ อ่าก็เลยว่าสิมาถามน้องดาวก่อนนะ ว่าเพิ่นเข้ามาเพิ่นเว้าแท้บ่ว่าเพิ่นสิมา เฮ็ด อ่าเรือนครัวให้น้องดาวเนาะ พี่น้องเอ้ยว่าจั่งใดเดี๋ยวเราถ้าถามเพิ่นก่อน เพราะว่าคือตอนนี้ก็เราบ่มีช่าง มาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือที่ว่ามาแต่ละมาแต่ละเทื่อก็คือคือว่าแหละพี่น้องเนาะเราบ่มีช่างเฮ็ดมันก็เลยแบบว่า อ่าเป็นแบบนี้คือเก่าเนาะ ต้องได้ท่าช่างก่อน อืม ไปถามทางน้องดาวเพิ่นก่อน อืม มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องดาวพี่น้องเอ้ย มาดีคืออยู่บ่น้องดาว มาดีเด้อเนาะมาแต่ไสเกาะ
มาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
โดย
ว่าเติมอยู่ไสนี่
ปั๊มบันเดือ
โอ้ผู้
โดย
อ่าตัวเออสิ่งเติมอยู่บ่จักนี่
<laughs>
<laughs> เนาะไกลเติมอยู่ได้แต่เพิ่นนั้นปั๊มบ่
โดย
อืมพี่มายืนอยู่พี่มันแจ้งแจ้งแน่ <sighs> แบบยืนเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้น้องอ่ะน้ำเย็นๆ
โดยขอบใจ
โดยโดย คือว่ามันเป็นได้ใดก็น้อง ใดนะเอาลงเจ้าเอาลงไปฮอดไส
เอาลงไปมันมันบ่เลิกปานใดเพิ่นเพิ่นขว้างรูโตใส่ท่อกันเจื้อนเพิ่นขว้างแบบมันบ่เลิกนะ แล้วลงไปลุ่มแล้วเพิ่นทั่งรูน้อยลงได้พอดีลมท่อตัวนี้
อืมแบบว่าเจ้าเอาลงไปนะมันมันลมแต่ตัวนี้
โดย
บิดตัวนี้ไปแล้วมันบ่ล้มบัดนี้
โดย
เออมันลมมันลมประมาณแต่ทอซำนี้
โดย
โอ
ถ้าใส่ไดงอยเทิงน่ะได้
้ ได้งอยเทิงน่ะได้
โดย
แสดงว่าไหลงอยเทิงนี่มันมันก็เป็นสองระบบคือกันแน่นอนเด้
โดยสองระบบ
เออมันสิมี
โดยก็พวกตัวเจาะน้ำว่าถ้าใส่ไดจรวดมันใช้บ่ได้ถ้าใส่ไดงอยเทิงน่ะได้แม่นบ่
เอ่อ อ่า บ่าวเลยคิดว่าคิดว่าสิแบบว่า อ่าเจาะเพิ่นเพิ่นเจาะเพื่อใดอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นใดแบบนั้นแม่นบ่
โดย
โอ้ ทางบ่แสนเองก็บ่ได้ถามทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่าวเองก็บ่ฮู้นึกว่าแบบว่าคือที่ผ่านมาน่ะตามที่ว่าเราเคยเจาะไว้น่ะ ไดจรวดก็ได้จังซี้นะเนาะตามที่ว่าบ่าวเคยเจาะมานะ
โดย
แล้วเราถอดตัวนี้ออกไปแล้วใส่ไดตัวนั้นลงไปนะได้โลดนะ
ได้ถ้าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแต่แรกก็ได้แต่หมื่นสองเพิ่นอันนี้แค่ห้าพัน
อ่า อ๋อ ราคาตัวนี้เพิ่นสิถูกกว่า
โดย
อืม แต่ว่าก็ โอ้มันบ่ได้ก็เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเนาะ คันเราสิไปเปลี่ยนอะไรกันก็บ่ได้เดะเนาะมันมัน
โดย
ใช้ไดตัวนั้นก็ มันก็อ่าส่วนหลายคนบ่ค่อยซื้อแล้วไหลงอยนั่นน่ะ
โดย
ส่วนหลายคนนิยมใช้ไหลตัวนี้บัดนี้นะ คือเราแบบบ่จักคันเราจักก็สิซื้อไหลตัวนั้นแหละมาก่อนเนาะ อืม จั่งใดล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเอาให้เพิ่นได้บ่เอาให้เพิ่นได้
หายแล้วบ่
โดย <laughs> เอาให้กินเอาเจ้าน่ะเดี๋ยวเอาให้คนหนึ่ง
มึงขุดตัวนั้นเข้าไป
อ่า เพิ่นมาไผใช่ผู้นี้น้องหยังชื่อเพิ่นน่ะ
<laughs>
ฮะ
บ่หำ
ฮะ
หำชื่อเพิ่น
บ่หำ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออชื่อเป็นแต่แพงอยู่เด้ซะเนาะ
โดย
<laughs> ชื่อหำพี่น้องเอ้ย อ่าดีแหละเนาะบางเทื่อว่าก็ยังเอิ้นเอิ้นเจ้าหำก็มีบางเทื่อ
โดย
<laughs> เออโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่ ก็ได้คุยกับทาง แม่เพิ่นแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นว่าให้เจาะใหม่เด้อว่าซั่นนะเนาะ
โดย
คันว่านั่นก็แต่ว่า จะมีบ่เบอร์เบอร์ช่างนั่นน่ะ
บ่มี
ช่างเจาะน้ำ
บ่มี
อืม คันบ่มีก็ ช่างบ้านใดก็มาเจาะนี่
ซิโน
เซโนบ่
โดย
อ่า แต่ว่าเว้าก็มีอยู่ช่างเจาะน้ำน่ะแต่ว่า อันคือว่า อ่าหากเพิ่นก็เจาะเรื่อยอยู่ดอกพี่น้อยเนาะเคยเจาะอยู่ได้อยู่ดอกคันว่านั่นก็สิ
โดย
คันว่านั่นก็สิลองถามเพิ่นก่อนว่าคุ้มราคาเท่าใด คันว่าเจาะใหม่อีกวันนี้นี่สิเจาะอยู่ไสเนาะ
ก็บ่รู้แหละ เจาะตรงนี้ก็ได้ ทางลงไปเนี่ยมันทางได้แต่ยี่สิบแปดเมตรมันเจาะบ่ได้เป็นถึกพลาน
นี่บ่
โดย
เออ ก็มันก็อยากต่ำในหม้องนี้เนาะมันต่ำต่ำ
โดย
หรือว่าเจาะใกล้พุ่นบ่บัดนี้เนาะ
ใกล้ห้องใกล้ห้องน้ำ
ใกล้ห้องน้ำเนาะ เฮายับขึ้นไปอีกนิดนึงก็ได้นี่ประมาณนี้
โดยยับเกินประมาณนั้นก็ได้
ยับขึ้นไปต่อกันนี่
โดย
พุ่นเฮายังสิห้องน้ำอยู่เนาะ
โดย
อ่า ห้องน้ำบ่ให้สิอยู่เหนือใช่ไหมเนาะให้ยังอยู่เทิงบ่จ้ำพี่น้องเอ้ย อยู่สูงจ้ำแต่ว่าก็ยังเป็นหยังดอกมันอยู่ไกลอยู่
โดยอยู่ไกลอยู่
อ่า แต่ว่าเฮาเฮ็ดห้องน้ำเฮาก็เฮ็ดแบบบ่ซึมเอาก็ได้หรือว่าอิงตามเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าก็ได้อยู่คันมันไกลขนาดนี้แล้วบ่เป็นหยัง นี่แหละว่าก็เข้ามาเบิ่งนี่แหละได้ยินว่ามันบ่ได้ซี้นะน้อง
โดย
อ่า เจ้าเจ้าประกอบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ประกอบใส่สายให้หยังเรียบร้อยแล้ว
โดยใส่แล้วได้ได้น้ำ เต็มสองคุนะน้ำฟรีมันบ่บ่ได้หมด
อ๋อแบบว่าน้ำมันน่ะเว้าง่ายก็คือแบบว่ายังมันยังบ่ฮอดแบบว่าหม้องหม้องน้ำแท้ๆเนาะ
โดย
คือมันลงไปน้ำที่มันหนุนขึ้นมาซื่อๆเนาะ
โดย
บัดเราดูดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันเบิดเลยแม่นบ่
โดย
เออทางน้องเพิ่นจนต่อรองเบิ่งไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ได้ บ่ล่มเนาะ คันคือว่าเขาเจ้ามาพ่นนี่เขาเจ้าสิลองหูเก่าอยู่บ่เนาะ
ก็บ่รู้ต้องถามนำเพิ่นเบิ่ง
ต้องถามช่างเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
หากถ้าถามที่ผ่านมานี่ อ่าเจาะอันเก่ากับอันใหม่ก็ราคาอันเกี่ยวกันน่ะนะก็สิว่า <laughs> ราคาเดียวกันก็เลยตัวนี้ก็เราบ่อยากนั่นซะนะก็เอาไว้สูบที่ยามมันแบบมีปัญหาก็ใช้ได้คือเก่าตัวนี้น่ะ
โดย โดย
อืม เอาไว้ใช้ยามแบบว่ามันได้มีปัญหาเราก็พอได้แก้ได้อะนะ
โดย
อ่าทางช่างแก้เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมบ้างบ่
บ่เพิ่นบ่ได้มา
อืม อ่าคืนนี้บ่คือได้ยินข่าวว่าบ่าวบ่าวบอสบ่บ่าวบอสเพิ่นสิมาเฮ็ดเฮ็ดให้เจ้าบ่
บ่รู้คือกัน ทั้งได้ยินทั้งแม่เพิ่นว่าอยากให้ทางบ่บอดมาเฮ็ด อยากให้มาเฮ็ดกับน้องดาวนะ
อ๋อ นั่นแหละว่าฉันได้ยินข่าวจั่งซั้นแหละก็เลย
โดย
เข้ามาถามเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
อ่าตั้งแต่มื้อซื้ออิหยังเกาะมื้อซื้อใดบ่บ่ใช่เข้ามาอ่าหลายมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้องเนาะที่ว่าบ่ได้เข้ามาก็เลยว่าได้ยินข่าวว่าทางเบาอ่าทางแม่เพิ่นก็บอกอยู่เนาะทางนั่นน่ะเพิ่นว่าบ่าวบ่าวพรว่าซั่นบ่แม่นบ่าวพรนะว่า
โดย
อ่าว่าซั่นก็เลยว่าไผเบาอ่ามื้อเจ้าซื้อรถจักรกันนะว่าซั่นก็มีแต่บ่าวบอสนั่นแหละว่ามื้อ
โดย
<laughs> เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาเว้ากับเจ้าเลยบ่เว้าเว้าแบบว่าเพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วก็เว้าว่าสิเฮ็ดให้เจ้าอยากเฮ็ดสิบ่เพิ่นเพิ่นบ่จ้างบ่สิบ่
บ่เฮ็ดเพิ่นเพิ่นว่าว่า ก็เพิ่นว่าว่าค่ามาเฮ็ดก็ย้านแบบทางสร้างแก้วย้านว่าย้าน เอฟ ซี ว่าญาดงานของช่างแก้วเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยเว้าแนวนี้
อ๋อถ้าว่าถ้าว่าเอาผู้อื่นมาเฮ็ดนี่อ่าเดี๋ยวสิว่าญาติงานสร้างแก้วสิบ่
โดยเพิ่นว่าย้าน เอฟซี
อ่าก็อ่าก็ก็อันนี้เรื่องเรื่องญาติญาติหรือญาติญาติหรือบ่ญาตินี่ก็คันสิเว้าไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็คือสร้างแก้วเพิ่นก็เราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เพิ่นก็คาเวียกเนาะ
ว่าเพิ่นว่า โดย
อ่าแล้วเราเราก็อยากแล้วอยู่ซี้นะเนาะ
โดยเราก็อยากแล้ว
อ่าแล้วบัดนี้เราคันว่าเรามีช่างอื่นเราก็ให้ช่างอื่นมาเฮ็ดก็สิเป็นหยังหั้นนะ
โดย
อันนี้อันนี้ให้เข้าใจกันพี่น้องเนาะบ่ให้ว่าอ่าตัดหน้าชั้นชี้เนาะแบบว่าคือเรื่องงานน่ะนะคืออ่าโอ้สิว่าจั่งใดอ่าถ้าว่าคือเพิ่นเฮ็ดทางนั้นแล้วไวเพิ่นได้มาเฮ็ดทางนี้เราก็สิทางนี้เราก็อยากแล้วซี้นะคันคันคือว่าสิรอท่า
โดย โดย โดย
เออคืออันนี้บัดมันโดนเกินน่ะนะอ่ามันงานทางนี้ก็บ่เดินคือกันน่ะบัดนี้เราอ่าคันมีช่างใหม่เนาะคือทางแม่เพิ่นบอกให้ช่างให้ช่างรถพู้นแหล้วมาเฮ็ดนี่แต่ว่าช่างรถก็คือสิงานหลายอยู่ช่วงนี้
โดย
เพิ่นอยากให้ช่างรถพู้นมาเฮ็ดนี่อ่าแต่ว่าเรื่องค่าช่างนี่ก็สิอยู่ประมาณเดียวกันนี่แหละเนาะอ่าหมื่นห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หมื่นห้าก็ทั้งห้องนอกห้องน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าค่าเฮ็ดกับน้องดาวเพิ่นว่าค่าหมื่นห้าเพิ่นให้เราครึ่งหนึ่ง
อ่า
ถ้าหมื่นห้า
แบบว่าแนแนวใดก็
โดย แบบบ่แม่นให้เราเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดกับน้องดาวเอง
อ๋อแบบว่าคันคือว่าว่าบอสมาเฮ็ดสิบ่
โดย
คันคือว่าเลามาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดกับเจ้าสองคน
โดย
คือเลามีมีเครื่องมือ
โดย
เออคือเราเราเป็นผู้พาเฮ็ด
โดย
อืมแล้วเราก็แล้วก็ทางเจ้าก็อีกส่วนหนึ่งเนาะแบ่งกันอ๋อเอาแล้วก็ให้เลาเป็นผู้พาเฮ็ดนะว่าแล้วก็เนาะแต่ว่าเลาเฮ็ดเป็นแท้แม่นบ่
โดย โดยก็เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นเป็นอยู่
มันเป็นช่างบ่
โดย
อ๋อ
เฮ็ดเรือน เพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดเองเดะ
อ๋อ โดยโดยโดย นั่นแหละบ่าวก็ได้ยินตรงนั้นแหละเนาะ คือ อ่าอยู่ทางเรือนครัวนี่ก็ทางเรือนครัวนี่ก็ทาง เพราะว่าก็ยังบ่ได้มีผู้ใดเฮ็ดเด้เราก็ยังบ่ได้รับกับไผเด้เนาะ
โดยยังบ่ได้ครับ
อ่าคือผู้ใด มาเฮ็ดได้ก็มาเฮ็ดพี่น้องเนาะคือทางบ่แซนก็
โดย
ก็คำว่าสิท่าช่างแก้วก็เราก็รู้อยู่ว่าเพิ่นมีงานหลายหั้นนะ
โดย
อ่าเราก็คำว่าสิท่าเพิ่นก็บ่ได้อีกหั้น เนาะอ่าคือว่าทางแม่เพิ่น สิจ่ายให้เรื่องค่าช่างซี้หั้นนะเราก็ เฮ็ดไปตามเพิ่นบอกหั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือเรื่องเครื่องของน่ะคือบ่าวก็ยังมีอยู่ยังบ่ได้มาเบิดนี่แต่ว่าก็สิ
โดย
สิอั่น สั่งมาเป็นบางอย่างน้องเอ้ยเนาะคือบ่าวสั่งมาซี้เดะเราก็บ่ได้เฮ็ดซี้นะ
โดย
อ่าคือว่าสิให้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวก็บ่มีเครื่องมืออีกบัดนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs> อ่าคันคือว่าลงทุนซื้อเครื่องมือบัด มันก็ โอ้หลายเติบอยู่เดะเนาะ
โดยหลายอยู่
อ่าเราก็ งบเราก็อยาก อยากเฮ็ดอัน เอาไว้ เฮ็ดอย่างอื่นนำซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เบิดหลายเติบอยู่เดะเพื่อสิครบกันเนาะ
โดย
อ่าคันคือว่าซื้อเครื่องหมอกเครื่องมือก็ มันก็อยากเราก็โอ้สิเว้าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม นอกจากทางอื่นแล้วก็บ่มีเลยแม่นบ่ช่างนี่
บ่มี
อ่า เพราะว่าคือคืองานคืองานตัวนี้ก็เราก็ยังบ่ทันได้นั่นเด้เรายังบ่ได้มีส่วนร่วมที่ว่า คือเรายังบ่ได้ตกลงกันหั้นนะเนาะไผมาเฮ็ดก็ได้เนาะแต่ก็คือตัวติดบานคือตัวนี้น่ะ
โดย โดย
ก็คือทางทางอ้ายเพิ่นต้องมาเฮ็ดคือเก่าเนาะเพราะว่าเราคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้พู้นน่ะเนาะ
โดย โดย
ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้จนแล้วจนเท่าอันเข้าติดบาน อิหยังเบิดทุกอย่างซี้หั้นนะแล้วก็กับคันไดนี่อีกนี่คันไดนี่ก็เพิ่นเพิ่นมื้อใดถ้าได้มาทางใดก็เนาะ
โดยถ้าเพิ่นมาพุ่นน่ะ
อืม
ถ้าถ้าทางน้องมีสามเหลี่ยมทางน้องก็เฮ็ดได้คือกัน
บ่
โดย
สามเหลี่ยมแบบนี้บ่เนาะ
โดย
ใช่ซะตัวนี้เด้มันเป็นจั่งใดซะ
อันนี้ มันมันบุ้มมันขด
อ๋อแบบนี้บ่
ถ้าเรา ถ้าเราจับเหลี่ยมมันก็บ่งาม
เอ่อมีมีมีสามเหลี่ยมกับน้ำเที่ยงบ่เจ้าเว้าน่ะ น้ำเที่ยงก็เอาบ่
โดยถ้าก็เฮ็ดห้องน้ำนี่น้ำเที่ยงก็เอา
อ๋อถ้าเราตั้งวงกบวงกลมมันต้องมีน้ำเที่ยงแม่นบ่
โดย ถ้าเฮ็ดหัวกระไดมันต้องมีสามเหลี่ยม
<laughs> เราก็ลืมแล้วมื้อนี้ก็เนาะให้เพิ่นบอกให้ได้ยินว่าแม่เพิ่นบอกให้ซื้อมาอยู่นี่ เออคือเราซื้อมาก็เป็นบางส่วนนั่นแหละพี่น้องเนาะก็มีส่วนก็ ก็ยังบ่ได้ว่าอั่นแบบว่าอ่าอยากได้หยังก็ซื้อมาได้เบิดดอกแต่ว่ามันก็เป็นบางส่วนที่ว่าทางเพิ่นบอกหั้นนะ
โดย
อ่าคือมื้อนี้ก็ ลืมหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะสมองเบลอแล้วพอแซงก็
โดย
<laughs> เฮ็ดแต่เรื่องก็ลืมพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ อ่าแต่ว่าเป็นมือใหม่เพิ่นแหละแล้วน้องเด้อ
โดย
อ่ามีมี อ่าพัดลมเนาะเพิ่นบอกให้ซื้อมาให้นะ มีบ่พัดลมจะมีอยู่บ่
บ่มี
บ่ได้มีบ่
บ่ได้มี
อ่า กับมื้อนี้กับข้าวแน่ก็ได้บ่เอาไว้เป็นมื้อใหม่ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังดอกน้องเอ้ย
โดย
บ่ได้เข้ามาเรื่อยอยู่
โดย
เนาะอ่าพอดีว่าคำว่ามัน บ่ยากบ่หยังก็เป็นมื้อเช้าก็ได้คันนั้นว่าสิซื้อมาให้เด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มามามาแจ้งมาถามเบิ่งเรื่องนี้ได้นี่เนาะ
โดย
อ่าอ๋อ กำลังดีใจนำว่าสิ
โดย
อ่าซื้อมาแล้วได้ใช้สะดวกสบายมาแล้วว่าบ่ได้เนาะโอ้ย
โดย
อ่าแต่ว่าเฮาบัดเฮาทางใหม่ ก็น้ำนี่ก็เอาอยู่นี่เนาะได้อยู่แต่ว่าน้ำน้อย
โดยเพราะว่าทางเพิ่นเอาน้ำอันนี้
อืม
เพิ่นก็มีไดของเพิ่นเด้
อื
มาเพิ่นก็ถิ่มลงเพิ่นก็มีกระพุ้ย
ม อ๋อต่อไปได้บ่น้องต่อสายไปเลยบ่
ของเพิ่น โดย
เอาเอาหั่นเป็นนั่นเลยดูดจากหั่นเลยแม่นบ่
โดย โดย
โอ้ มันก็ <laughs> จั่งใดสิจั่งใดสิทังเนาะ
โดย
<laughs> เออ บ่ได้ถ้ามันมันมันแหลดพุ่นแหละเด้อเดี๋ยวมันแหลดจักมื้อสองมื้อก่อนว่าสิติดต่อช่างมา
โดย
ให้เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือยังหลายอย่างหลายแนวอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคืออันนี้น่ะบัวเบียร์และหัวและเหี้ยนี่เด้ ตัวนี้น่ะไผไผจะรับอยู่ตอนนี้น่ะ
อ่าทั้งสร้างแก้ว
ทางแก้วคือเก่าแม่นบ่เป็นผู้ที่ว่า
โดย
อ่าใส่เรื่องใส่บัวนี่นะ
โดย
อ่าคันเราสิไปให้ช่างมาเฮ็ดตัวนี้ก็บ่ได้เด้นี่เนาะ
โดย
<laughs> งานเพิ่นยังเพิ่นยังนั่นอยู่พี่น้องเนาะ เออ โอ้เนาะแล้วแล้วบ่เฮือนแม่จวนเนาะ
ก็บ่รู้คือกัน
อ่าจักคนก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ที่ น้องหล้าก็ถ้อยทอง
อืม
น้องจ้อย แล้วก็น้องจ๋า แล้วก็ช่างแก้ว
อืม ว่าแล้วเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดหยังบ่สะดวกมันฝนตกฝนรินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ฮ่าค่อยเฮ็ดไป เอาถ้าลุ้นนำกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอีกจักมื้อก็มาอัปเดตเบิ่งก็ต้องมีจักมื้อแล้วเนาะน้องดาวเนาะ
โดย
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ลุ้นนำอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อใดเด้คือน้องดาวสิแล้วว่าซั่นนะ
โดย
อันคือคือที่มันบ่แล้วนี่ก็ คือว่าเรื่องสร้างนั่นแหละพี่น้องก็คือว่าสร้างมาเฮ็ดให้ซุมื้อซุมื้อมันก็ คืบหน้าไปเรื่อยอยู่เนาะคือนี่สร้างเพิ่นบ่ได้มามันก็เลย
โดย
กลายเป็นอัน อ่าเฮือนบ่แล้วก็สิว่าแล้วก็ <laughs>
โดย
อ่าตอนนี้เราก็ยังค้นคว้าหาช่างมาเฮ็ดอยู่ อ่าตอนแรกทางแม่เพิ่นก็ว่าอยากได้ช่างนั่นแหละนี่
โดย
ช่าง ช่างรถเนาะ ช่างรถเพิ่นก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดในวัดแหน่ ทีมงานเพิ่นน่ะ เอาเฮือนน้องเตี้ยแหน่นี่เฮือนน้องเตี้ยอีกจักมื้อเราแสนก็สิได้ ไปเอารายการเนาะ อ่าคุมราคาเรื่องไม้เรื่องตอกเพิ่นเอาเงินตามต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ใส่ผมใส่ผ้าให้เพิ่นให้มันแล้ว อืมจ้ะวันนี้เพิ่นบ่ได้บ่ได้นอนนำเจ้าบ่
บ่
เออพาพากันเอาเอารถไถดึงออกติเนาะแสดงว่าตอนี้ออกยากกว่าหมู่เด้นี่เนาะ
โดย โดย
<laughs> ตอใหญ่กว่าหมู่เนาะ
โดย
เออโดยโดยโอเคแล้วน้องไอ้บัดนี้น่ะพักแล้วพักแล้วเพียงพักแล้วสามตอนี่ก็เอาไปเผาถ่านนั่นนี่ก็
โดย โดย
<laughs>
มีแต่ถ้ามันแดดจั่งเอาไฟจูดมัน
อ่ามันฮ้อนมันมันแหลกมันหยังก่อน
โดย
ฝนก็กำลังหยุดตกมื้อนี้เมื่อคืนนี้ตกบ่มื้อนั้นมื้อก่อนตกแรงบ่
เมื่อก่อนตกแรง
เออตกคือกันทางนี้ก็เนาะ
โดย
อ่าเออได้ผู้ตามโปงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอามีแต่จังซั่นเด้อน้องเด้อ
โดย
ว่าเข้ามามื้อนี้ก็มามาเบิ่งนี่แหละเนาะจังใดก็ถ้ารุ่นนำกันไปว่าสิแนวใดก็ให้ก็สิทางมื้อใดทางก็สิโทรมาบอกเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าติดต่อสร้างเพิ่นมาให้เพิ่นมาทางน้ำให้ใหม่
โดย
อ่าบัดพอเราสิเฮ็ดเทหยังมันสิยากบ่มีน้ำเนาะ
โดย
ตอนนี้ยังใช้ได้คือเก่าอยู่แม่นบ่
โดยได้
เออพาเอาขึ้นมาพาเอาขึ้นเอาขึ้นมามันบ่ได้หักบ่หยังบ่เนาะ
หักแล้วก็ต่อใหม่
เนาะก็ว่าหักก็ต่อใหม่เนาะ
โดย
เด้ยังแฮงคือเก่าอืมโอ้แฮงเลยพี่น้องเนาะนี่โอ้น้ำก็แฮงอยู่เนาะแต่ว่าเสียที่แต่ว่ามันท่อไดแล้วมันลงไปบ่ลงบัดนี้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบุญตัวนี้ลงไปแหละอ่าฮอดกะว่ากันเจินได้แล้วเพิ่นก็สิลดขนาดท่อลงไปอีกบุญประมาณนี้บัดนี้
โดย โดย
ก็คือไหลเฮาอะไดน่ะมันส่ำเก่าไหลน่ะน้องเอ้ย
โดย
ไหลน่ะส่ำเก่าได้บ่อ่าที่ส่ำที่ว่าบ่แสนซื้อไปให้ลูกน้อยมื้อนั้นน่ะแต่ว่ามันส่ำเก่าอ่าหรือว่าเราลดลดขนาดลงไปก็บ่ได้บัดนี้เนาะมันบ่อืมก็คืออยู่ในร้านเพิ่นบัดบ่มีร้านอุทุมพรที่เราไปซื้อมื้อน่ะตัวที่ว่ามันมันลดลงมาอีกซี้นะ
โดย
น้อยลงมาอีกซี้นะ
โดย
อ่าแก้วิธีใดพี่น้องเอ้ยแก้วิธีแก้ก็คือทางใหม่
โดย
<laughs> มันเป็นหมื่นพุ่นบ่เนาะฮอดบ่หมื่น
อันนี้น่ะ
เฮาไหลเฮาก็มีแหละเนาะทางแต่ฮูมันลงไปซื่อ
โดย
สี่ห้าพันคือกันนี่แหละวะเนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้ถ้าถามทางช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปเฮาจิตเข้าใจหลายๆเด้อว่าจิเด้อเนาะอ่า
สบายดีสบายดี
ตอนค่ำๆเนาะโดยเอาเอาเป็นหยังล่ะบัดนี้
ใกล้แล้วบัดนี้
<laughs> เอาเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยโดยขอบใจหลายๆเนาะเอ้ย
โดย
ผู้ใดมื้อใดได้ดำเนินการก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตถามไถ่ให้ทางแม่เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใด <laughs> เอาเด้อน้องเด้อสำบายดีเด้
โดยโดยสำบายดี
อ โดยมาใหม่ให้บ่าวอยู่อืมขอบใจขอบใจถือว่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะน้องเนาะอืมเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเนาะเอาคนเดินคนตอกคนต่ออ่าทางนี้เพิ่นก็ นี่เอาดึงตะคุ่มตะข่ายมา เนาะนี่ ตะข่ายมากันไว้กันหยังมาไว้ให้พี่น้องเอ้ย มีแต่รอคอยก่อนพี่น้องเนาะรอให้ทางช่างเพิ่น ช่างแก้วเพิ่นเฮ็ดเวียกทางนั้นแล้วแล้วก็มา เข้าเนาะเข้ามุงเข้าบ้านแล้วแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ติดตามกันไปเรื่อยๆ อ่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำลาเลยพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้เนาะทางบ่แสน ขอลาแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ